นะครับ ก็จะต้องเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะครับ ตั้งแต่กลุ่มแรกกลุ่มที่สองก็เล่าไปหมดแล้ว ไปด้วยกันมาด้วยกันก็ต้องเล่าเรื่องเดียวกันเนาะนะครับ ก็กลุ่มที่สามนะครับเรื่องด้านทรัพยากรพื้นที่นะครับ ดูแล้วนะครับทางบ้านแหลมนะครับ ก็ถือว่าเป็นต่อของ แถวบ้านเรานะครับ ว่าเขามีแม่น้ำเขามีครบเซตหมดนะครับ มีทั้งแม่น้ำเรือนไทยนะครับ แล้วก็วัดวาราม โดยเฉพาะเรือนไทยนี่หายากนะครับ หายาก เพราะว่าอยู่ที่บ้านแหลมนี้มองดูแล้วนะครับ มีหลายหลังนะครับ ที่ทางวิทยากรด้วยที่พูดบอกว่าเรือนไทยห้าหลังใช่ไหมที่ผ่านไปว่าเรือนไทยห้าหลังอยู่หมู่สี่นะครับ แต่มีห้าหลังที่สร้างติดกัน เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เขาก็เก็บไว้เป็นอนุรักษ์ว่าเป็นจุดเด่น เพราะฉะนั้นกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ต้องนำจุดเด่นของบ้านเราที่มีอยู่นะครับ นึกถึงบ้านเราว่าเรามีอะไรที่ไม่เหมือนเขานะครับนะอย่างเช่นที่ดอนมะนาวนี้ก็มีการสร้างพระที่สวยงาม แล้วก็มีผู้ที่ไปก่อสร้าง แล้วก็ต้องคงจะเน้นทางด้านวัฒนธรรมนะครับ ภูมิทัศน์นะครับ สถาปัตย์นะครับ ประชาชนนั้นปลูกบ้านเรือน นะครับ อยู่ริมน้ำนะครับ เพราะว่า สมัยก่อนเส้นทางนะการเดินทางทางน้ำนั้นนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับ เพราะว่าถนนหนทางนั้นยังไม่มีก็ใช้เรือนะครับปลูก ริมน้ำก็เป็นการเสด็จ ประพาสของร.5ก็คงจะเป็น เรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะครับ นะก็เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวทางน้ำนะครับ โดยสองฝั่ง ก็จะมีการมีส่วนร่วม ของพี่น้องบ้านแหลมมีบ้านโฮมสเตย์นะครับ มีพี่น้องที่ให้การต้อนรับสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่อยู่ตามริมน้ำเมื่อเห็นนักท่องเที่ยวนี่เป็นจุดเด่นเลยครับ ที่ว่าเขาไม่รังเกียจเขาไม่โห่ร้องไม่อะไรเขามีการทักทายสวัสดีนะครับนะโดยเฉพาะเด็กๆเล็กๆตัวเล็กๆขนาดยังไม่รู้เรื่องอะไรเห็นนะครับ เห็นแล้วเขาปลูกฝังกัน ดีที่สุด เพราะฉะนั้นแล้ว ในกลุ่มของพวกเราก็คงคิดว่าเราจะต้องเอานำตรงนี้ไปปลูกฝังเด็กๆเราในหมู่บ้านนะครับ ส่วนการอนุรักษ์นะครับ สิ่งแวดล้อม ของเขานะครับ เขาก็ได้นำผักป่องหรือนำต้นอ้อใช่ไหมมาเปลี่ยน เป็นเขาเรียกว่า เปลี่ยนเป็นเงินนะเป็นอาชีพเป็นเงินที่ก่อให้ เกิดรายได้นะครับ กับชุมชนนะครับ โดยเฉพาะ การ จักสานผักตบชวาโอ้ลูกทีมผมยืนนิ่งเลย เอาไม่เป็นไรนะครับ นะเดี๋ยวโดน
ไม่ที่เขายืนเนี่ยเขาพูดถึงผักตบชวา
นะ
เดี๋ยวให้เขาจบ
ผักตบชวา มันโดนรีดไงมันแบนอยู่
อ๋
ก็ยืนตรงไง
อ อันนี้นี่ยังช่วยนะ ยังช่วยเอาไม่เป็นไรนะครับ
ให้เขาจบด้วยการร้องเพลงก็ได้
อ๋อ นะครับก็เห็นแล้วนะครับผักตบชวาตอนแรกผมก็เห็นเอามารีดๆตรงที่ฐานนะครับฐานการให้ความรู้พอเอามาหมุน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 เขาบอกเส้นหนึ่งมีค่า10 บาท เนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะเขาบอก10 บาทเอามาหมุนเป็น อาจารย์แหม่มสวยเนาะแหม่มสวย
สวยไม่ใช่แบบสวย
แหม่มสวย โอ้โหเขา ถือว่าเป็นด็อกเตอร์จริงๆครับเขาดูแป๊บเดียวเนี่ยเขาสอนผมได้ต่อเลยนี่คือครูบาอาจารย์ที่มีจิตวิญญาณที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับผมยอมรับนะครับขอเสียงปรบมือให้อาจารย์แหม่มด้วยครับ
คือนี่จากหนึ่งเพลง
อาจารย์ไก่เดี๋ยวไม่ถึงคิวอาจารย์ไก่
พลาดไปแล้ว
อาจารย์ที่เหลือไม่ใช่ครูบาอาจารย์นะคะไม่ใช่คนเล่น
ครับก็ที่แล้วครูบาอาจารย์ทุกท่านก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้นะครับวันนี้พวกเรายังไม่ล่ำลานะก็ถือว่าเราได้รับความรู้หลายสิ่งหลายอย่างและเป็นกันเองที่สุดผมเคยอบรมทุกที่ผมไปทุกที่นะครับแต่ที่นี่ดีที่สุดขอเสียงปรบมือให้กับคณะครูอาจารย์ด้วยครับ
จะบอกว่ากลับลำได้ดี
เอาต่อแล้วครับ